สวัสดีค่ะ มีข่าวเรื่องสุขภาพมานำเสนอ เอช ไอ วี ระบาดหนักปี หกแปด ติดเชื้อพุ่งทะลุครึ่งล้านป่วยรายใหม่กว่า หนึ่งหมื่นสามพัน ราย กรมควบคุมโรคเปิดสาเหตุชี้ยังมีอีกหลายคนไม่ได้ตรวจไม่รู้สถานการณ์ติดเชื้อ วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา กรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขได้เผยแพร่เอกสารข่าวจากกองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยนายแพทย์นิติเหตานุรักษ์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคกล่าวถึงสถานการณ์ผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ภาพรวมของประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี สะสม ห้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยห้าสิบหก คน และผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี รายใหม่จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด คน สาเหตุหลักติดเชื้อจากการไม่ป้องกันพร้อมชี้ยังมีอีกหลายคนไม่ได้ตรวจและไม่ทราบสถานะการติดเชื้อ เอช ไอ วี ของตนเอง เนื่องด้วยหลายสาเหตุทั้งไม่ทราบว่าตนเองมีความเสี่ยงไม่กล้าไปตรวจที่โรงพยาบาลเพราะกังวลเรื่องการตีตราจากสังคม และไม่รู้ว่าสามารถตรวจ เอช ไอ วี ด้วยตนเองได้ส่งผลให้ไม่ได้เข้าสู่ระบบการรักษาและอาจถ่ายทอดเชื้อ เอช ไอ วี ไปสู่คู่ได้โดยไม่รู้ตัว การตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการดูแลสุขภาพทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ยิ่งตรวจเร็วรู้ทันตั้งแต่ระยะเริ่มแรกและเข้าสู่ระบบการรักษาเร็ว จะทำให้ไม่ป่วยด้วยโรคแทรกซ้อนลดการเสียชีวิตจากเอดส์ได้ ทั้งนี้ประชาชนไทยทุกคนสามารถรับบริการตรวจหาการติดเชื้อ เอช ไอ วี ได้ฟรีปีละสองครั้ง ที่โรงพยาบาลภายใต้ระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือขอรับชุดตรวจ เอช ไอ วี ด้วยตนเองได้ฟรีผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังในเมนูสุขภาพ เลือกสิทธิสุขภาพดีป้องกันโรคและรับชุดตรวจที่หน่วยบริการใกล้บ้าน ซึ่งตรวจง่ายตรวจได้ด้วยตนเองและให้ผลเบื้องต้นได้อย่างรวดเร็วภายใน ยี่สิบ นาที หากผลตรวจพบเชื้อควรไปตรวจยืนยันที่โรงพยาบาลและเข้าสู่กระบวนการรักษาทันที หากผลตรวจไม่พบเชื้อจะได้คลายกังวลและควรเลือกใช้วิธีป้องกันที่เหมาะสมกับตนเองเพื่อให้ผลเป็นลบตลอดไป ด้านนายแพทย์พงษ์ธรชาติพิทักษ์ผู้อำนวยการกองโรคเอดส์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กล่าวว่า เอช ไอ วี สามารถป้องกันได้และการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์กับทุกคนทุกช่องทาง สามารถป้องกันได้ทั้ง เอช ไอ วี โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และท้องไม่พร้อม ทั้งนี้กรมควบคุมโรคเร่งรณรงค์สร้างความตระหนัก และบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนงานเชิงรุกเพื่อป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ด้วยการเพิ่มจุดกระจายถุงยางอนามัยและชุดตรวจ เอช ไอ วี ด้วยตนเองฟรี เพื่อให้เข้าถึงได้ง่ายและสะดวกส่งเสริมการประเมินความเสี่ยงด้วยตนเอง ผ่านช่องทางออนไลน์ standby อยู่ หากมีความเสี่ยงจะได้รับชุดตรวจ เอช ไอ วี ด้วยตนเองส่งตรงถึงบ้านเพิ่มการเข้าถึงบริการด้าน เอช ไอ วี และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ บริการสุขภาพทางเพศและอนามัยการเจริญพันธุ์ที่เป็นมิตรสำหรับวัยรุ่นและเยาวชนครอบคลุมทั่วประเทศ และในวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีกิจกรรมรณรงค์ภายใต้แนวคิด Equality with Safety เอช พี วี เอ็กซ์ Condom ทางเรียบ หรือทางลุยก็มั่นใจปลอดโรคณสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารกระบกาศกรุงเทพมีกิจกรรมสำคัญ ได้แก่บริการฉีดวัคซีน เอช พี วี เก้า สายพันธุ์สำหรับนักศึกษาหญิงพร้อมความรู้โรคมะเร็งปากมดลูก แจกฟรีถุงยางอนามัยเจลหล่อลื่นนิทรรศการโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ รวมทั้งกิจกรรมจากภาคีเครือข่ายและเยาวชนเพื่อให้ทุกคนเข้าถึงการป้องกัน ลดการติดเชื้อรายใหม่ลดการเจ็บป่วยด้วยโรคที่เกี่ยวกับสุขภาพทางเพศนำสู่การมีสุขภาพทางเพศที่ดี อย่าลืมป้องกันตัวเองกันนะคะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ